สวัสดีค่ะครูอัสนะคะ วันนี้มาทำ Facebook Live บนรถเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งคอนเทนต์เนี่ยวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับรถเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่ง เราสืบทอดมากันกับเรื่องของการใช้รถ ในบริษัทกันละกันนะคะ หลายท่านมีข้อความมาถามว่ารถเนี่ยถูกซื้อในนามกรรมการไปแล้วนะคะ ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะนะคะ หรือแม้ว่าบางท่านเนี่ยเป็นรถแบบหกล้อสำหรับการขนของนานและนะคะ สองสาม ปีซื้อในนามเจ้าของ ตอนนั้นเริ่มต้นทำในนาม เจ้าของเล็กๆอยู่ ตอนนี้จดบริษัท แต่ว่ายังผ่อนไม่หมด มันก็เลยยังโอนไม่ได้ ใช่ไหมคะ จะเอาตังไปโปะเพื่อโอนเข้ามาเป็นกรรมสิทธิ์บริษัทก็ยังไม่อยากทำนะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ขวัญกำลังจะบอกก็คือว่า เออ เดี๋ยวกระบวนการพวกนี้มันต้องมีการแก้ไขโดยการที่ บริษัทเนี่ยนะคะเช่ารถเจ้าของนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องของค่าเช่านะคะ ผลกระทบทางภาษีสักนิดหนึ่ง คุณการ์ตูนบอกว่าขับรถดีๆนะคะ ไม่ได้ขับ นั่งรถตู้นะคะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ ตอนนี้ปลอดภัยอยู่นะคะ อยู่ในสบายๆ รถติดอยู่ตรงสะพานตากสินนะคะ ก็อยากจะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด มาดูว่าวันนี้นะคะ สมาชิกช่วงกลางวันของเรามีเข้ามาหรือไม่ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากทักทายสักนิดนึง เช็คสัญญาณก่อน อ๋อโอเคเข้ามาแล้ว งั้นเดี๋ยวเริ่มต้นเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้ามาฝากดูย้อนหลังแล้วกันเนาะนะคะ หลายท่านก็คงเคลียร์งานวันศุกร์ไปด้วยใช่ไหมคะ วันศุกร์นี้ก็วันศุกร์สิ้นเดือนนะคะ ครูอัดนี้รีบกลับบ้านเลยนะคะ วันศุกร์สิ้นเดือนนี่คือแบบทรมานมากเรื่องรถติดนั่นเองนะคะ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ ในเรื่องของค่าเช่ารถนะคะ ที่บริษัทค่าเช่ากรรมการเนี่ยนะคะ เอาเรื่องของความเหมาะสมก่อนแล้วกันนะคะ หลายคนบอกว่าพี่เนี่ยเป็นรถเบนซ์ บี เอ็ม Volvo นะคะ เป็นกลุ่มที่รถเป็น อีกกลุ่มหนึ่งไปเลยนะคะ เป็นซูเปอร์คาร์ เป็น Porsche เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้เราทำเท่ากับที่ชำระให้แบงก์จริงๆได้ไหมนะ ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น แสนหนึ่งได้ไหม คำตอบก็คือ อือหือ นึกออกไหมคะ คือแบบ มันก็ทำได้อะ มันก็สัมพันธ์กันกับยอดที่ทำเช่า นึกออกไหมคะ แต่ว่าสรรพากรก็จะมีเงื่อนไขมาว่า ให้ทำเช่ารถเนี่ยนะคะ อยู่ในเบสของทั่วไปแบบรถที่ใช้ได้ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมาดูเบสของทั่วไปของรถที่ใช้ได้นะคะ ก็คือจะเป็น เขาบอกว่ารถปัจจุบันให้เช่าเนี่ยวันหนึ่งอ่ะ พันสอง ก็มี ถูกปะ ดังนั้นอ่ะรถวันละ พันสอง มีปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าอะไร ปรากฏว่าสมมุติว่าเราไปตามต่างจังหวัดไปภูเก็ตอย่างเงี้ยค่ะ กว่าอยากจะเช่ารถคันหนึ่งนะคะ คันเล็กๆเป็น Vios เนี่ย หรือว่าเป็น Jazz หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อย ได้ ดังนั้นเนี่ยแปลว่าในการเช่ารถที่สามารถใช้ได้โดยฟีเจอร์โดยฟังก์ชันของมันเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย มีให้เช่า สามสิบ วันก็ สามหมื่นหกพัน แปลว่าอะไรคะ ถ้าแพงกว่านี้แปลว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องรสนิยมแหละ ความหรูหราส่วนตัวแหละ ดังนั้นรสนิยมความหรูหราส่วนตัวมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลไม่เกี่ยวกับบริษัทละ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลับมาที่เบสของค่าเช่า มันก็เลยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะกรมสรรพากรบอกว่าเออก็จะให้ขอบเขตอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ต่อเดือน กลับเข้ามาตรงนี้ถ้าเจ้าของอยากจะเช่าเบนซ์ของตัวเอง ซึ่งสมมติว่าของคุณเป็น S Class อย่างเงี้ยค่ะ S Class เช่าเดือนเท่าไหร่ สมมติผ่อนเดือนละประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน แล้วกันอะนะคะ ดาวเยอะหน่อยผ่อนยาวนิดหนึ่งอะ สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น แบบนี้นะคะ เป็นเบนซ์ไซส์ใหญ่ประตูดูดโอ้นั่งสบายนิ่มมากนะคะ เป็นโช้คลมอะไรก็ว่าไป ดังนั้นเนี่ยคุณผ่อนเดือนละ สามสี่หมื่น สี่หมื่น ก็แล้วกันนะคะทำเช่านะก็ต้องเช่าเช่า สามหมื่นหกพัน เคลียร์นะคะ บางคนบอกว่า เอ่อเอาผาดก็แล้วกันนะคะ เอาผาดไฮบริดมาเลย สามสี่ ล้านนะคะ คุณผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ ห้าหมื่น อย่างเงี้ยนะคะ คุณทำเช่าให้บริษัทเช่าก็ประมาณ สามหมื่นหกพัน เหมือนกัน ดังนั้นนะสิ่งที่คุณควรต้องทราบก็คือในรถกลุ่มเจ็ดที่นั่งสิบที่นั่งเนี่ยมันมีขอบเขตของค่าเช่าอยู่ แต่กลับกัน ถ้าคุณเนี่ยไปซื้อหกล้อมานะคะเป็นเล็กรถเขาเรียกว่าหกล้อเล็กใช่ไหมเป็นเหมือนกระบะใหญ่แล้วก็หกล้อเล็กเนี่ยไซส์เนี่ยนะคะ แล้วคุณอยากจะให้บริษัทเช่า เพื่อพอเรามอบสิทธิ์การใช้งานให้บริษัทแล้วเนี่ยรายจ่ายส่วนอื่นไปก็สามารถตามกันมาได้นะคะว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าซ่อมแซม แล้วรถที่เป็นกลุ่มหกล้อเนี่ยภาษีซื้อก็ใช้ได้ตามปกติ สิ่งสำคัญก็คือว่าโอเคแล้วค่าเช่าเนี่ยสมมติคุณผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ สี่หมื่น ก็แล้วกัน อันนี้ให้เช่าเกิน สามหมื่นหกพัน ได้ เพราะเป็นกลุ่มรถที่ ไม่อยู่ในเจ็ดที่นั่งสิบที่นั่งเข้าใจนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยสะท้อนมาว่ารถไม่ใช่ทุกคันต้อง สามหมื่นหกพัน รถเก๋งนั่งสบาย รถตู้นั่งสบายของผู้บริหารนะคะ รถแบบที่เป็นซุปเปอร์คาร์นะคะ ขับแล้วก็เท่หรูสะดวกสบาย ใช้ไลจอดรถง่ายในห้างเนี่ย พวกเนี้ยไม่เกิน สามหมื่นหกพัน เคลียร์ กระบะ รถกระบะสี่ประตูสองประตู ถ้าจะให้บริษัทเช่าก็ไม่ คือสองประตู สองประตูแคปเนี่ย <coughs> โดยส่วนใหญ่อะผ่อนก็ไม่เกิน สามหมื่น อยู่แล้ว เวลาคุณจะให้เช่าคุณก็เช่า สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น ก็ตามตามหลักความเหมาะสม เคลียร์นะคะ ดังนั้นเรื่องของราคาจบ โอเค มาดูเรื่องผลกระทบของภาษีกันบ้างนะ ผลกระทบของภาษีเจ้าของเนี่ย หลายคนบอกว่า จะไปทำเช่าทำไม เดี๋ยวรายได้ลงเจ้าของเจ้าของก็ต้องมาเสียภาษีใช่ไหมคะคำตอบก็ถูกต้องแล้วไหมคะ ดังนั้นเนี่ยด้วยหลักการที่ถูกต้องบนความถูกต้องที่สุจริตของการกระทำเนี่ยผู้ใดมีรายได้สรรพากรบอกว่ามีหน้าที่ยื่นภาษีตอนยื่นไปแล้วจะเสียหรือจะได้คืนเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งดังนั้นกลับเข้ามาถ้าเจ้าของไม่หาเหตุผลในการดึงเงินออกจากบริษัท อยู่ๆใช้อำนาจในการลงนามไปถอนเงินออกจากบริษัทมาเลย อ่าประเด็นเลยก็คือว่ามันก็จะไปเกาะอยู่ที่ลูกหนี้กรรมการหลักการของลูกหนี้กรรมการคือดึงเงินมาวันนี้ไม่เสียภาษีวันนี้ก็จะไปเสียภาษีวันนู้นอนาคตในการเคลียร์ลูกหนี้กรรมการก็ต้องใช้เงินโดยเฉลี่ยเสียภาษีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี กลับเข้ามาตรงนี้ เรามาวางแผนให้การทำบัญชีชุดเดียวมันเกิดขึ้นเลยดีไหมลูกค้าครูอัดนะคะทำตามแฟ้ม หมดหลายอย่างตั้งเงินเดือนตัวเองตั้งค่าเช่าสำนักงานบัญชีบอกว่ามันมากเกินไปเนี่ยถ้าใครนะที่เจอสำนักงานบัญชีเสียบเข้ามาว่าทำอะไรมันมากมายขนาดนั้นคุณเสียบกลับไปเลยว่าแล้วที่พี่จะดึงเงินออกถ้าไม่มีเหตุผลกลายเป็นลูกหนี้กรรมการคุณกล้าเซ็นกับกล้าเคลียร์ไหมวันนี้จะทำถูกต้องทำซะ จริงๆถ้าที่ฉันเจอสำนักงานบัญชีที่ลูกค้าอยากทำบัญชีชุดเดียวแล้วตัวเองไม่สนับสนุนเนี่ยอันนี้นะเดี๋ยวยินดีโทรเข้าไปหาให้เลยนี่ออกไหมคะดิลูกค้าหลายคนบ่นมาแล้วว่าพอทำจะถูกต้องเนี่ยมีสำนักงานบัญชีหลายคนงัดกลับมาเดี๋ยวจะต้องคุยกันจริงๆมันต้องสัมพันธ์กับรายได้ทั้งหมดรายได้กิจการเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเดิมมีเท่าไหร่เงินที่เจ้าของต้องใช้คือเท่าไหร่คำว่าบัญชีชุดเดียวคือทุกอย่างเหมาะสมบนเบบนเหตุผลอันสมควรเข้าใจคำนี้ไหมคะทุกอย่างเหมาะสมบนเหตุผลอันสมควรอืมดังนั้นเนี่ย เมื่อเจ้าของต้องใช้เงินเท่านี้เจ้าของจะรับเป็นเงินเดือนเต็มๆมันก็เสียสิทธิประโยชน์ทางภาษีเอาบ้านให้เอาบ้านให้ใช้อยู่แล้วก็คิดค่าเช่ารถต้องใช้อยู่แล้วก็คิดค่าเช่ามันก็เหมาะสมเมื่อกี้กลับเข้ามาที่ผลตอบเขาเรียกว่าผลของภาระภาษีนะคะของเจ้าของบ้าง ภาระภาษีเจ้าของเนี่ยมันย่อมเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือว่าคุณต้องเข้าใจเจ้าของเนี่ยมีรายได้จากบริษัทได้หลายทางเงินเดือนก่อนก็มีเงินเดือนค่ะเช่า อ่ะไล่ก่อนแล้วกันประเภทที่หนึ่งเงินเดือนประเภทที่สองเนี่ยเป็นพวกใช้แรงใช้สมองไปแทนแต่ไม่มีค่าวัตถุดิบเราเรียกว่าค่าจ้างใช่ไหมคะพวกค่าคอมมิชชั่นของ outsource ค่าเบี้ยประชุมค่าที่ปรึกษาค่าจ้างค่าจ้างอ่ะนะเป็นกลุ่มค่าจ้างแต่ประเด็นในกฎหมายไทยอ่ะมันบอกว่าประเภทที่หนึ่งเงินเดือนกับประเภทที่สองเนี่ยเวลาจะคำนวณหักค่าใช้จ่ายร่วมกัน ซึ่งหมายหมายความว่าโอ้โหไม่ว่าคุณจะมีเงินได้กี่บาทจากเงินเดือนหรือรายได้อื่นๆนะคะจากการใช้แรงกับสมองเนี่ยเอามาร่วมกันก่อนหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน แปลว่าโอ้ my god ตลอดทั้งปีหักค่าใช้จ่ายได้แค่แสนเดียวประเภทที่หนึ่งเงินเดือนต่อให้คุณมีเงินเดือนเดือนละล้านปีหนึ่งสิบสองล้านไม่จดแวตเพราะเป็นประเภทกลุ่มที่ไม่ต้องเสียไม่ไม่ละเว้นแวต แต่ประเภทที่สองในกลุ่มของใช้แรงกับสมองเป็นตัวตัวแลกเงินมาถ้าตรงนี้ถึงล้านแปดต้องจดแวตดังนั้นเนี่ยใครที่รับค่าที่ปรึกษาระวังสักนิดหนึ่งนะคะถ้าเกินล้านแปดนี่สบายใจได้เลยนะคะโดนแวตแน่นอนนะคะ ต่อมาเนี่ยเจ้าของรับส่วนไหนได้อีกประเภทที่สี่ค่ะเงินปันผล <coughs> ประเภทที่ห้าค่าเช่า นะคะ อ่ะประมาณเนี้ย ดังนั้นน่ะ หนึ่งเงินเดือนสองค่าที่ปรึกษาค่าจ้างอื่นๆสาม ปะปะโยกโยกมันมีหมดแปดประเภทกว่ากระโดดโยกเลยนะประเภทที่หนึ่งเงินเดือนประเภทที่สองค่าจ้างอ่าค่าจ้าง และเข้าสู่ประเภทที่สี่เงินปันผลเข้าสู่ประเภทที่ห้าค่าเช่าคุณฟังเมื่อสักครู่ คุณรู้ไหมว่าไอ้สี่ประเภททั้งหมดเนี่ยนะคะ ตัวที่หักค่าใช้จ่ายได้สูงสุดเนี่ย คือค่าเช่า ค่าเช่ารถเช่าบ้านหักค่าใช้จ่ายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มีเพดาน เงินเดือนหักได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขียนหลอกโลกทั้งนั้นน่ะแต่จริงๆมีเพดานอยู่ที่คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วได้เท่าไหร่ต้องไม่เกินแสนมีเพดาน เข้าใจนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นค่าเช่าคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเพดานสิ่งสำคัญคือเอ้าอย่างนี้รับเป็นค่าเช่ารถ ให้บริษัทค่าเช่ารถตัวเองก็มีรายได้ก็ต้องเสียภาษีใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ คุณรู้เลยไหมคะถ้าครูอัสทำได้นะและถ้าครูอัสมีทรัพย์สินในมือถือครองไว้เยอะนะครูจะให้บริษัทใช้ทรัพย์สินของตัวเองด้วยแล้วก็จะให้เช่าด้วยแล้วก็ดึงเงินมาใช้เพราะว่าจ่ายผ่านช่องทางเนี้ย เขาเรียกว่าใช้ค่าใช้จ่ายได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สุดแล้วเมื่อเทียบสี่ลำดับที่ผ่านมา และหากคำนวณดีๆเป็นคนตัดสินใจบนตัวเลขคุณจะรู้เลยว่า ถ้าเราทำค่าเช่าให้บริษัทสมมุตินะคะเดือนละแสนจะให้เช่าอะไรก็ตาม เป็นค่าใช้จ่ายบริษัทปีละล้านสองเห็นไหมเดือนละแสนสิบสองเดือนคือล้านสอง เป็นค่าใช้จ่ายบริษัทล้านสองนั่นหมายความว่าประหยัดภาษีได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากล้านสองมันก็คือ สองแสนสี่ โอ้ยประหยัดภาษีได้ สองแสนสี่ แต่ตัวกรรมการรับรายได้ลงมาปึ้ง ปีละล้านสองสมมุตินะกรรมการเสียภาษี ห้าหมื่น ฟังดีๆอุ๊ยตายกรรมการเสียภาษี ห้าหมื่น คิดให้จบคำว่าแพงไม่แพงมันคือการเปรียบเทียบนะคะดังนั้นเนี่ย เป็นค่าจ่ายบริษัทล้านสองประหยัดภาษีให้บริษัท สองแสน กว่าบาทอืม เป็นรายได้กรรมการล้านสองกรรมการเสียภาษี ห้าหมื่น ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องคิดก็คือเออการดึงเงินออกมาอย่างถูกระบบโดยสุจริตของการกระทำปีละล้านกว่าบาททุกอย่างอยู่บนบนฐานของภาษีทั้งหมดอืม กรรมการเสียภาษี ห้าหมื่น ประหยัดภาษีให้บริษัท สองแสนสี่ คุ้มไหมต้องตัดสินใจดูกับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบอกว่าอยากจะดึงดึงมาเลยเราใช้อำนาจของกรรมการในการเซ็นเช็คในการกดโอนในการไปแบงก์แล้วถอนออกมาเราใช้อำนาจกรรมการในการถอนวันนี้ถอนไม่เสียสักบาท ยอดมันถูกสะสมในชื่อของบัญชีลูกหนี้กรรมการวันนี้ไม่จ่ายวันหน้าก็จ่ายอยู่ดีแล้วโดยเฉลี่ยในการเคลียร์ลูกหนี้คือใช้เงินประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่สะสมดังนั้นนะคะวันนี้เนี่ยค่อนข้างเหมือนอารมณ์ขึ้นนิดหนึ่งนะเนื่องจากว่าลูกค้าที่ฉันเนี่ยทำถูกต้องนะ เขาเรียกว่า ปรับในเรื่องของฐานเงินเดือนทำค่าเช่าลดเงินเดือนลงไปเพิ่มเป็นค่าเช่านะคะแต่สำนักงานบัญชีก็มาโวยว่าจะทำอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะจริงๆพูดเลยนะคะว่า ถ้าลูกค้าทำด้วยเขาเรียกว่าความถูกต้องบนสุจริตของการกระทำแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะสำนักงานบัญชีก็ควรจะต้องเห็นด้วยหลายสำนักงานบัญชีเหมือนกันเดี๋ยวดิฉันถ้าทนไม่ไหวลูกค้าแย้งไม่ไหวฉันจะโทรไปเองนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าทำถูกต้องแล้วเนี่ยนะคะในนามของนักบัญชีเหมือนกันค่ะคุณเป็นสำนักงานบัญชีที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ขวัญคิดว่าคุณควรต้องชวนลูกค้าทำบัญชีชุดเดียวได้เลยนะการทำเอกสารเพิ่มเติมการนำส่งภกดสามห้าสามเพิ่มเติมมันไม่ได้ตายดังนั้นเนี่ยทำให้ถูกต้องวันนี้มันเป็นเรื่องดีนะคะมาถึงที่หมายและถึงบ้านเรียบร้อยวันนี้วันศุกร์สิ้นเดือนนะคะยังไงทุกท่านก็ดูแลตัวเองด้วยเรื่องของ
หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่เก้าครับ
รถติดนะคะวันนี้ค่ะถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต้องไปดูงานสักนิดนึงนะคะก่อนหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะดังนั้นท่านไหนที่กำลังทำเช่ารถอยู่ก็ลองพิจารณาเรื่องประเภทรถนะคะราคาค่าเช่ารถนะคะแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะพอเราทำทุกอย่างถูกต้องครบถ้วนดึงเงินออกมาภายในระบบเรียบร้อยเนี่ยไม่มีอะไรต้องกลัวหรือกังวลเลยสักนิดหนึ่งนะคะการทำผิดดึงเงินออกมาใช้เราเจ้าของเรามีภาระหน้าที่ค่อนข้างเยอะ เรามีภาระตัวเองภาระครอบครัวลูกพ่อแม่ที่แก่ชราปู่ย่าตายายที่ต้องหาหมอเงินมันต้องใช้ดึงมาแบบมีเหตุผลมันดีซะกว่าการดึงแบบก่อให้เกิดปัญหาในอนาคตนะคะวันนั้นวันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้คำถามสงสัยยังไงนะคะฝากเอาไว้ใน inbox แฟนเพจบัญชีอย่างง่ายหรือว่าใน ไลน์ แอดก็ได้นะคะเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะดูเพิ่มเติมและรวมถึงนะคะสมาชิกสี่กลยุทธ์ ที่อยู่ในความดูแล consult ของดิฉันนะคะที่ดูแลทางไกลอยู่ตรงนี้นะคะรบกวนนะคะกรอกข้อมูลแล้วส่งมายังขาดอีกครึ่งนึงนะคะเสาร์อาทิตย์นี้กว่าจะดูให้นะคะยังไงเดี๋ยววันนี้ถึงที่หมายเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันตอนดึกๆบ๊ายบายค่ะ